สวัสดีค่ะนะคะ พบกับน้องโมโม่นะคะ วันนี้น้องโมโม่จะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านของเราคือบ้านน้ำอ้อมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลยางโยภาพอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะน้องโมโม่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านเราไปกันเลยค่ะ
บ้านน้ำอ้อม เป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม จึงมีการขุดสระน้ำรอบหมู่บ้านทุกทิศทาง และส่งผลให้เกิดเป็นหนองที่กักเก็บน้ำไว้รอบหมู่บ้าน จึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านน้ำอ้อม บ้านน้ำอ้อม หมู่ที่ 1 ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นทะเบียนเป็นหมู่ที่ 1 ของตำบลยางโยภาพ มีวัดประจำหมู่บ้านคือวัดน้ำอ้อม ซึ่งเป็นศูนย์กลางกิจกรรมทางศาสนาและชุมชน เป็นวัดราษฎรสังกัดมหานิกาย ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2314 โดยชุมชนบ้านน้ำอ้อม ต่อมาได้รับการกำหนดเขตพุทธทาวาส เมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2535 ภายในวัดมีพระจำพรรษาอยู่ 5 รูป และในปัจจุบันเจ้าอาวาสคือ พระครูวารีมงคลวัฒน์ วัดมีบทบาทในกิจกรรมชุมชน เช่นเป็นสถานที่จัดงานกฐินสามัคคี และมีการเชื่อมโยงกับโครงการไหว้พระเก้าวัดของอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่จุดเด่นของหมู่บ้านเรานะคะ ก็คือที่หอไตรกลางน้ำนั่นเองนะคะ คือมีคนมาให้อาหารปลาเยอะมากนะคะ เราไปให้อาหารปลากันเถอะไปเลย
หอไตรวัดบ้านน้ำอ้อม ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ เดิมทีเป็นที่ตั้งของศาลาหลังเก่า จากนั้นในปีพุทธศักราช 2557 ได้มีการขุดบ่อน้ำเพื่อที่จะทำเป็นหอไตร ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้มาร่วมทำบุญโดยการให้อาหารปลาค่ะ